เดี๋ยว test test สวัสดีฮัลโหลฮัลโหลวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแก้บ้านตรงนี้กันนะครับ <laughs> สร้างไว้เมื่อไลฟ์สดที่แล้ว <laughs> สภาพเดี๋ยวพี่ตาสุดหล่อสวัสดีครับ น้องก็แม่ <laughs> มาเริ่มเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะโอ้โหของมันเละไปหมดเลยเต็มตัวเดี๋ยวขอเก็บของไม่จำเป็นออกไปก่อนแล้วกันเอาไว้ไหนดีวะเอาไว้ตรงนี้แหละค่อยเคลียร์ที่หลังครับเก็บไปก่อนไอ้ที่ไม่จำเป็นอ่ะก่อนอื่นต้องรื้อบ้านนี้ก่อน เอาเป็นบ้าน2ชั้นเล็กๆแล้วกันเนาะผมก็ไปดูแบบมาแล้วแหละใน TikTok ครับเริ่มจากเสาก่อนแล้วกัน เสาก่อนเอาแบบ หน้าบ้านผมจะแบบขึ้นทางนี้เนาะวันนี้แล้วกันนะ1 2 3เสานี่ครับนี่เป็นเสาแล้วก็1 2 3นะครับห่างกันตรงนี้3บล็อกนะ ชึบ ชึบ ยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่1 2 3แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอาไม่โดนอีกเอ้ามึนอะไรอ่ะ ชึบแล้วก็เน้นสวยงามครับ นะเน้นสวยงาม ชึบ ชึบเอาหมดก่อนเลข2อันโอเคเดี๋ยวไปหาขุดในใต้บ้านก่อน <laughs> หมดก่อนมา <laughs> ขุด2อันนี่แหละที่ต้องการจะมืดอีกแล้วบรรยากาศกำลังดีเลยคาถานารูโตะบึดโบบึดบ้า ชึบชึบ แล้วก็ เอา ทางขึ้นทางขึ้น เฮ้ยขอบคุณโดเนทด้วยนะครับกี่บาทวะเดี๋ยวผมรอดูในไลฟ์ก่อนมันขึ้นแต่ใน
ดีครับพี่ชาย
OBS อะ ดีครับน้องชายน้องแอนโนนิมัส <laughs> ไม่มีชื่อขอบคุณมากครับน้องชาย1 บาทเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันจะได้สร้างบ้านง่ายๆเมื่อไหร่กูจะนอนได้ว่าเสียงไก่ก็กุ๊ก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 รำคาญกูฆ่าทิ้งหมดยกคอกดีปะเนี่ยสร้างถูกปะวะไม่รู้ว่าจำไม่ได้อะ1 2 3แบบนี้หรือเปล่าวะเอ๊ะใช่หรือมั้ง แบบนี้ปะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคแล้วก็ แบบนี้ใช่ปะวะใช่แหละแล้วก็ครับรั้วอีกรั้วที่มันเปิดปิดได้มันต้องใช้อะไรบ้างแล้วเราอ่านชื่อในโทรศัพท์แป๊บ
ค่าไก่บวกหนึ่ง
ค่าไก่บวก1ใจะเย็นโอเค9อันน่าจะพอบวก1ค่าไก่ไม่ได้ไก่ฉันไก่1ตัวก็พอ อัน1ตัวนะ ฮะ โดนหมดเลยเหรอโอ้น่าสงสารทุกคนไม่เมตตาไก่เลยอ่ะแม่งทำไมทุกคนต้องให้ผมทำแบบนี้ด้วยวะ1 2 3 1 2 3 1 2 3ขุดไว้ก่อนเอาไว้ใส่น้ำนะครับเอ้ยครับของก่อนเว้ยอย่างน้อยต้องเอาแบบเอาเหล็กมาก่อนเหล็กไม่มีในตัวเลยวะอย่าบอกนะเหล็กหมดอ่ะอ๋อเหล็กกูไม่มีเหล็กหมดเลยเอาไม่มีเหล็กต้องการถังน้ำอ่ะโอ้จะบอกต้องลงเหมืองอีกแล้วอ่ะไม่มีเหล็กจริงด้วยวะโอ้ยชีวิตจะสร้างบ้านได้อ่ะต้องลำบากเนาะ อยากได้ตะเกียงอ่ะมันสวยเอาไว้ตกแต่งอ่ะโอเคได้มาอันเดียวใช่ไหมโอ้โห ให้ถังแล้วตะเกียงสว่างน้อยกว่าคบเพลิงไม่ผมเอาไว้ตกแต่งไงมันสวยอะเน้นสวยไม่เน้นใช้งานน้องเข้าใจไหม <laughs> กันไกรกันไกรนี่ไงต้องใช้2อันโอเค กันไกรมาแล้วตัดใบไม้ก่อน ชืบชืบโอ้โหตัดอย่างไวอ่ะ เอาให้โล้นเลยยังคราฟของไม่หมดแฮะเดี๋ยวเตรียมของไว้ก่อนที่มันเปิดปิดได้อะมันไม่สวยเลยอ่ะอันเนี้ยต้องใช้ไม้โอ๊กถึงจะสวยอันเนี้ยต้องใช้ไม้นี้แหละถึงจะสวย เห็นเขาทำใน TikTok อะนะทำตามเขาไปเขาก็มันสวยดีนะ โอเควัตถุดิบก็พร้อมแล้วนี่แหละผมชอบไม้โอ๊กแล้ว <laughs> ตอนแรกบอกเกลียดไม่เกลียดแล้วชอบแล้วปึ๊บเอ้าชึบพอป่าวะ10อันเนี่ยอ๋อไม่ผิดอันนี้แหละถูกแล้ว บอกว่าใส่น้ำเข้าไปแล้วก็มันจะปิดยังไงวะแบบนี้ป่ะแล้วก็เอาไอ้นี่มา ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ทำสวนข้างในนี้โอ้โหจะหักอยู่พอดี ปึ๊บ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  เรียบร้อยหัก ช่างมันครับ <laughs> แล้วก็วางตกแต่งอันนี้ก่อน ปึ๊บนี่ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บนี่สวย โอ้วางตรงนี้ผิดตรงนี้เราต้องวางจากข้างนอก อันนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้แหละถูกแล้วมั้ง โคตรเปลืองไม้อ่ะเน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานจริงๆว่ะ ชืบ กระจกดีนะแถวบ้านมีทรายทำไมไม่เตรียมของตั้งแต่ที่แรกวะ เอาเรียบร้อยกระจกน่าจะต้องใช้เยอะอยู่ครับ นี่แล้วก็ชึบอันนี้โอ้โหเหลืออันนึงว่ะไม่มีประตูโอ้ก็ต้องข้ามของที่อย่างกว่าจะได้บ้านทำไมไม่เตรียมทีเดียวให้มันจบเลยวะประตูมันทำยังไงล่ะทีนี้ประตูนี้ดีกว่าสวยดีว่ะประตูไม้สนสวยนี่แบบนี้ก็ที่เหลือหาของมาตกแต่งข้างในครับเฮ้ยยังไม่ได้ทำหลังคาเลยกูจะตกแต่งเลย <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย แกะไม้ไม่หมดอ๋อเหรอแกะไม้ไม่หมดเหรอนี่ก็เป็นเสาไงเนี่ยเป็นเสา นี่ก็เหลือ4อันว่ะเปล่าเข้าไปเปล่าเข้าไป นี่มันไม่ถึงอ่ะปึ๊บเฮ้ยถึงว่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เป็นไงสวยปะล่ะ ชึบ ชึบ <laughs> ขุดไม่ได้อีกเจริญเถอะโอเคได้อยู่แกะไม้ไม่หมดเนี่ยข้างในมันก็หมดเนี่ยข้างนอกไว้ทำเป็นเสาไง นี่ตรงนี้ก็ไม่เป็นเสาอ่ะ เอ้าอันนี้มันก็ไม่เป็นเสาแต่ทีแรกแล้วนี่หว่าแกะให้หมดเลยแล้วกัน เอ้าไม่ใช่ผิดอันต้องใช้ขวาน <laughs> หลอน โอเคเน้นสวยงามไม่เน้นใช้งานครับจะได้ออกจากบ้านหลังนี้แล้วครับไม่ใช่บ้านดิหลุม ขอบคุณโดเนท1 บาทด้วยครับผม
แอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม and เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at at เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at at เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แอดแอนเหรอเอาให้คุ้มเลยไหมเนี่ย
at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ฮะ
at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 เครื่องหมาย
เอาเข้าไป <laughs> เฮ้ย หยุดสักทียังไม่หมดนะเราก็วางเตียงไม่ของมันเละเทะจังวะ วางเตียงไปแล้วก็ นี่ตกแต่งตาม TikTok ไปเป๊ะ เอาไว้ตรงนี้อ่ะตรงนี้ได้ปะไม่ได้วะ อุ้ยโอ้มันโคตรเอ้ยสมจริงว่ะมีเหลี่ยมตรงนี้ด้วย <laughs> ไม่เท่ว่ะเอาไว้นี่แล้วกันไม่สวยเลยว่ะไม่ตกแต่งแล้วกันข้างในเนี่ยนี่เลยโต๊ะคราฟไม่แบบแม่งตรงนี้เลยแล้วก็กล่อง ไว้ตรงนี้เลยปะ นี่เลยความสมจริงอยู่ที่ไหนไม่มีเลยทั้งนั้นแหละพื้นที่มันน้อยจะให้สอยอย่างประหยัด <laughs> อะไรครับเนี่ยอันนี้มันไม่หมดว่ะใช้หมดแล้วกันเอาไว้ข้างล่างเนี่ยนี่ไงได้อยู่นะเป็นไงครับทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหามุมยืนดูไกลๆก่อนขออนุญาตปีนดูนะจ๊ะ นี่เป็นไงบ้านโอ้กว่าจะเสร็จ ไม่ได้เตรียมของไว้ไงเล่นด้วยสวัสดีครับฮาตารุมาครับผมไมครับเถื่อนตึงๆฮะ <laughs> นี่ บ้านแสนที่จะอะไรก็ไม่รู้
แอดแอนแอดแอนแอนแอดแอนแอดแอนแอดแอน
แอดแอน แอดแอนมันมาอีกแล้ว
แอนแอดแอนแอดแอน
น่าจะหมดแล้วมั้งไม่มีอะไรละพอกูสร้างไว้ทำไมกูสร้างให้ใครอยู่วะมาแล้วไอ้น้องคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ที่ร้านคอมนะครับมีให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้แต่ต้องมาคุยข้อตกลงเงื่อนไขกันก่อนนะและที่สำคัญบริการหลังการขายโคตรดี ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยน้องเอ้ย